หนักครับเพราะว่าเคยบ่นกับคุณแม่ที่เป็นอาสาสมัครเหมือนกันนะครับว่าอุ๊ยทำไมการกู้ชาติเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะฮะเหนื่อยมากเลยแต่ ครั้งนี้เหนื่อยมากเลย จนคุณแม่ตอนนี้คุณแม่ไปอยู่ที่อเมริกา <laughs> คุณขอโทษด้วยคุณแม่ตา บอกว่ากู้ชาติมันต้องเหนื่อยอย่างนี้ล่ะลูกได้กำลังใจจากคุณแม่ตาแล้วก็ คุณแม่ต้อยว่าฮะ ตรงนี้ฮะก็เลย ฮึดสู้ขึ้นมาฮะ
มีอะไรอยากจะฝากให้กำลังใจพวกเรากันบ้าง ในฐานะที่ อยู่แผนกบริการเนี่ย มีรู้สึกว่า จะมีปัญหาไหมการให้บริการเนี่ยมีคนมาใช้บริการของเราคิดว่าคนก็มีจริตหลากหลาย คนมากู้ชาติเนี่ยนะก็มากัน ทั่วสารทิศ เราในฐานะที่ผู้ให้บริการเนี่ยรู้สึก อาจจะมีคนทำถูกใจเราบ้างไม่ถูกใจเราบ้างเนี่ย
บางที ชายเองก็ต้องขอโทษผู้ให้บริการ ด้วยนะฮะที่ว่า
ผู้รับบริการ
รับบริการบางทีก็เหนื่อยๆบางทีก็บริการไม่ทันบางทีถามอะไรไม่ค่อยพูดก็ ขออภัยด้วยนะครับขอโทษด้วยครับ
ไม่เอาอย่างนายกเลยนะ ถ้าเอาอย่างนายกต้องโทษว่า เองเนี่ยแหละ ทำไม่เหมาะสมสมควรตายนะ แต่วันนี้เขารู้สึกว่าในฐานะผู้ให้บริการเนี่ยถ้าขาดตกบกพร่องไปก็ ขออภัยนะบางครั้งอาจจะเหนื่อยมากจนไม่มีคำพูดนะ
ครับผม
จนไม่มีคำพูดจนอาจจะบริการไม่ทันจนคนเยอะเนี่ย อาจจะไม่สามารถที่จะ สนองความต้องการของทุกๆคนได้ก็ขอโทษด้วยกันแล้วกัน อันนี้ก็ดีมากเลยนะ ที่ ผู้ให้บริการ มุ่งเน้นการพัฒนาตัวเอง อยากจะ ฝากอะไรถึงพวกเราบ้างที่กำลัง
ขอให้ทุกคนใจเย็นๆแล้วก็ สู้ๆกันนะครับ เราต้องเอาประเทศไทยของเราคืนมาให้ได้ครับ
อ้าวสาธุตบมือ นี่ อันนี้จะเห็นได้ว่า นะในฐานะผู้บริโภคนะ เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมากินอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันน่าจะช่วยเขาได้มากกว่านี้นะ ก็พัฒนาตัวเองจากผู้บริโภคมาเป็นผู้ให้บริการจนมาเป็น ตัว อภิชาตินะ เพราะนี่ก็อยู่ยาวนานมาเหมือนกันลองแนะนำตัวหน่อยดิคุณอภิชาติจิตเย็น
กราบนมัสการ พ่อท่านนะครับแล้วก็สมณะสิกขมาตุแล้วก็ชาวอโศกทุกท่านนะครับ
คุณอภิชาติ มาอยู่กับพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็อยู่ตั้งแต่ปี 49 นะครับ
ชุมชน
ทำงานกับชาวอโศกมาเรื่อยๆครับ
ก็ตั้งแต่ปี 49 ตั้งแต่เริ่มต่อต้านกันมาเลยนะ
ครับ
แล้วก็จนมา193วัน
ครับ
158วัน
ครับ
จน อันนี้200กว่าวันแล้ว <laughs> จะเกือบ250วันแล้วเรียกว่าเกาะติดมาทุกสถานการณ์เลย อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ ให้ออกมาร่วมกันต่อสู้มันจริงๆมันไม่ใช่ง่ายนะการต่อสู้กับพวกเราในระยะยาว ในฐานะที่เป็นคนที่มีครอบครัวมีลูกกี่คน
สองคนครับ
ลูก2 คน อาชีพอะไร
ก็ค้าขายครับ
ค้าขายนะคือ ในฐานะที่เรียกว่าเป็น เหมือนกับ สาย มีอาชีพส่วนตัวเป็นปัจเจกบุคคลเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมีภาระ ของทั้งครอบครัวมีทั้งลูกมีภรรยา มีกิจการที่จะต้องทำ แล้วการต่อสู้ ที่ต้องวิ่งยาวนานเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ น่าเรียกว่า น่าให้ใจน่านับถือจริงๆเลยว่าสามารถวิ่งเกาะติดสถานการณ์ มาได้ยาวนาน ทั้งที่ต้องถามว่าจริงๆถ้าตรงเนี้ยลำบากไหมเนี่ยทั้งวิ่งกันมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเนี่ยลำบากแค่ไหน
ก็ จริงๆแล้วลำบากนะครับแต่เราก็ทำด้วยหัวใจนะฮะ จริงๆแล้วผมเป็นน้องเล็กที่สุดของที่พี่ๆที่เป็นผู้รับใช้ ของที่อโศกนะฮะ ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกๆท่านแล้วก็ได้ ทำงานกับชาวอโศกรู้สึก ก็ภูมิใจนะฮะ เพราะชาวอโศกก็เสียสละนะฮะ ช่วยงานชาติบ้านเมืองมาตลอด ผมเองผมจริงๆแล้วผมปฏิบัติตามชาวอโศกไม่ได้นะฮะ แต่ด้วยหัวใจแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะฮะ พี่ๆน้องผู้รับใช้ทุกคนนะฮะก็ทำตามสภาพครับ
ความหมายของผู้รับใช้เนี่ยตอนนี้คือกาดของพวกเราเนี่ย รู้สึกว่าไม่อยากจะเรียกกาดกันแล้วนะกาดกับกลางเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเขาเลยบอกว่าขอเปลี่ยนชื่อกาดมาเป็นผู้รับใช้กันแล้วกัน <laughs> จะได้ดูนุ่มนวลจะได้ดูอ่อนโยนจะได้รู้สึกว่า เป็นผู้เข้ามารับใช้ มวลชนนะนี่เป็นพัฒนาการของแนวความคิดของกาดของเรานะกาดกองทัพธรรมเนี่ย บอกว่า ต่อนนี้ไปเนี่ยขอเปลี่ยนจากกาดมาเป็นผู้รับใช้กันแล้วกันอันนี้ศัพท์ที่เขาใช้เรียกผู้รับใช้ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ ดูแล นะความปลอดภัยให้กับพวกเรา ความหน้าที่ของเขาเนี่ยคือมันต้องตอนกลางคืนน่ะ เขาจะต้องดูแลความปลอดภัยทั้งกลางคืนเลยใช่ไหม ลองเล่าหน่อยที่ว่ากลางคืนทำอะไรกันบ้าง
ครับ กลางคืนก็เฝ้าระวังครับ คอยดูแลพี่น้องที่หลับนะฮะเราก็ไม่ได้หลับกัน ทุกๆคนก็ทำงานเหมือนกันหมดนะครับหน้าที่ทุกคนก็มีหมด แล้วก็พี่น้องก็เสียสละกันทุกคนนะฮะที่มาเป็นผู้รับใช้ ทิ้งงานบ้าน เพื่อนๆพี่ๆนะฮะทิ้งสวนนะฮะให้รกเลยนะครับสวนเจ๊งไปหลายสวนแหละที่จะเจอกันนะครับแล้วก็ภารกิจการงานที่บ้านก็ทิ้งไปนะฮะ เพราะงานที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นโชคดีนะฮะ ที่ได้มีโอกาสมาทำงาน เพราะว่างานตรงนี้ผมว่าหาโอกาสยากถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครทำนะฮะ ต้องช่วยกันจริงๆครับ
เขามีกิจการเนี่ย แล้วเขาเป็น คนทำงาน แฟนก็เป็นแม่บ้านเฉยๆนะดูแลลูกแต่ว่าเขาทิ้งกิจการมาเนี่ย เกือบ ยาวนานมากนะ113 วัน158 วันจนเนี้ย แทบจะเรียกว่า ไอ้สมบัติเก่าๆเนี่ยขายเกือบจะหมดหรือยังเนี่ย
ก็ยังพอมีเหลือครับ
ฮะยังพอมีเหลือบ้าง
ยังพอได้ขายครับ
<laughs> ยังพอมีขายอยู่บ้าง
ครับ
ไอ้ที่ขายไปแล้วมีขายอะไรไปบ้างเนี่ยเราบอกหน่อยนะหมดทุนไปเท่าไหร่
พอดีผมเก็บสมบัติเก่าไว้เยอะ <laughs> ทำเองนะฮะมีของเก่ามีอะไรผมก็พยายามที่จะ คือมาอยู่ตรงเนี้ยผมก็แปลกใจ ว่าคนชาวอโศกเขาก็เสียสละกันนะฮะมีแต่ให้ แล้วก็ไม่ได้หวังผลทำอะไรก็ไม่ได้ทำเอาหน้านะครับคือเบื้องหลังเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือทำด้วยหัวใจแล้วก็แสดงความมีน้ำใจของ ทุกๆคนในรอบๆข้าง เราเองผมก็โชคดีนะฮะผมก็มีทำอยู่บ้างมีพ่อแม่ครูอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนเราเองเราเห็นว่าสังคมทุกวันเนี้ยมันไม่มีแล้วสังคมแบบเนี้ย แล้วก็หายากนะครับที่จะได้มาทำงานแบบนี้ได้หาโอกาสได้ทำแบบนี้ซึ่งเป็นประโยชน์มากกับสังคมส่วนรวมแล้วก็ได้ส่วนตัวด้วยที่ ผมได้นี่ผมได้หัวใจจริงๆได้น้ำใจ จากพ่อแม่พี่น้องจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ว่าท่านอบรมสั่งสอนแล้วเราก็ได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องแล้วชาวอโศกก็เสียสละด้วยผมเองก็เห็นว่าชาวอโศกเป็น ผมว่าที่เดียวในโลกมั้ง ที่จะทำแบบนี้นะ งานตรงนี้ผมว่า เราทำให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันยิ่งใหญ่ครับ
ถ้าฟัง ชีวิตเขาเบื้องหลังจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหฟังแล้ว มันยากมากเลยนะเพราะลูกก็มีลูกสองคนคนนึงก็กำลังเรียนมหาวิทยาลัย อีกคนนึงกำลังเข้ามัธยมคือค่าใช้จ่ายทั้งครอบครัวเขาตัวเขาเองด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็เหมือนตอนนี้ก็มีว่าสมบัติอะไรที่พอขายได้ก็ขายไปก่อนขายไปก่อนขายไปก่อน ตัวเองก็เอาเวลามันก็ต้องเอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยมากู้ชาติก่อนจะกลับเขาไม่ได้นะงั้นที่พอขายได้ที่จะส่งให้ลูกให้อะไรต่อไปแต่ ยังไงนี่ คุณ อภิชาติต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่ากำนันนี่แทบจะไม่มี เงินจ่ายให้กับพวกลูกบุญธรรมเท่าไหร่แล้วนะเป็นลูกที่ลูกกำพร้า <laughs> เพราะว่า เวลาเกิดเรื่องเกิดราวทีนี่ ลูก แต่ละคนเนี่ยมีคนหนึ่งมีสองคนเห็นบอกตอนนี้มีลูกกำพร้าถึง30คนแล้ว กำนันต้องหางบมาจ่าย60ล้าน คราวนี้ค่าใช้จ่ายรู้สึกว่ามันก็เยอะมากเลยเนี่ย60ล้านดูเหมือนว่ายังจะหาไม่พอเลยงั้นคนที่มีลูกมีเต้าต้องรักษาชีวิตให้ดีเลยนะคิดหน้าคิดหลัง อย่าไปเรียกว่า อะไรยิงไม่เข้าฟันไม่ออกอ่ะคือเขายิงกันอย่าเข้าไปทีเดียว <laughs> ถ้าเขาฟันกันก็จะออกไปเลยนะเพราะพวกที่มีลูกเป็นลูกเป็นภาระนี่ โอ้ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยกำนันเดือดร้อนมากนะให้คนโสดๆเนี่ยไปหน้าๆก่อน <laughs> คนมีครอบครัวนี่กำนันตอนนี้กำนันลำบากมากเลยนะต้องรับผิดชอบแล้วบางคนนี่คิดว่าจะมีคนสองคนเอ้า มันไม่ได้มีภรรยาคนเดียวด้วยมีสองคนด้วยนะ จะมา อย่างนี้ยิ่งต้อง กำนันตอนนี้ต้องฟังข่าวมาแว่วๆมาเหมือนกับว่าหางบมาจ่ายให้ลูกไม่ทันเลยนะลูกกำพร้าทั้งหลายที่เกิดขึ้น แต่นี้เล่าให้ฟังว่า ชีวิตของเขา ค่อนข้างที่จะมาฟังแล้วเนี่ยพวกเรามีระบบกงสี สาธารณโภคีนี่มีกงสีแต่ละชุมชนเนี่ย ก็ยังพอประทับประทังแต่นี่ครอบครัวเดียวแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นตัวรับผิดชอบทั้งหมดทั้งครอบครัวเนี่ย แล้วก็สู้กันมา อย่างยาวนานต่อเนื่องเลยเนี่ย ก็อยากถามหัวใจเหมือนกันว่า เดี๋ยวขอ ให้คุณอภิชาติคิดหนึ่งนะมีบอกว่าคุณสมภพเป็นลูกใคร เมื่อก่อนอ๋อ คุณสมภพเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้คุณอภิชาติตอบก่อนกันแล้วกันว่าอะไรนะที่ไม่เป็นหัวใจที่ สู้มาอย่างยาวนานมากเลยนะคืออย่างระบบ ของชาวโศกมีกงสีเนี่ยยังไงยังไงก็พอทุที นะมีช่วยประคับประคองกันไปแต่ว่า เราเองเนี่ย มี มันเป็นเรื่องอาชีพส่วนตัวท่านเองเราไม่ทำมันก็ไม่ได้ นะเราก็ต้องใช้ของเก่าไปเรื่อยๆ ทำไมถึงทำให้เราอยู่สู้ ยาวมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ต้อง คิดได้คิดยังไงถึงสามารถยืนหยัดยืนยันสู้ได้ปักหลักยาวถึงขนาดนี้
ผมว่าคงเป็นกรรมมั้งครับ
เป็นอะไรนะ
กรรมเก่าแล้วครับ
เป็นกรรม
กรรมเก่าครับ
เก่าเลย
ชาติก่อนผมคงกระทำไม่ดีไว้ให้กับชาติบ้านเมืองมั้งครับชาตินี้ต้องมาชดใช้ฮะ
โอ้คิดง่ายๆเลยนะมาใช้หนี้แผ่นดิน
เพราะ มันต้อง คัดใช้หนี้แผ่นดินจริงๆครับแล้วก็มาทำบุญด้วยอย่างที่ลุงบอกครับ
อืม มาทับ อืม
โอกาสที่ได้ทำผมว่าไม่มีแล้วนะฮะ ผมว่าทั้งโลกนี้ไม่เหมือนประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดในโลกมีทุกอย่างดีที่สุดในโลกใครๆก็อยากเข้ามาอยู่ผมฟังจากพี่น้องที่อยู่เยอรมันนะฮะผมยังชื่นชมนะฮะว่าเขาอาจจะไม่ใช่ว่าจะเกิดผิดที่นะฮะ อยู่ในที่แห่งนี้นะฮะแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแล้วก็
เออ
ไม่มีละผมว่าใครๆก็อยากมาอยู่เมืองไทย ภาษาไทยก็เรียนง่ายที่สุดอาหารไทยอร่อยที่สุด ดีที่สุดในโลกเนี่ยผมว่าไม่มีแล้วพระอาจารย์แล้วก็เราก็ต้องดำรงรักษาไว้ซึ่งความเป็นไทย ผมว่าต้องช่วยๆกันจริงๆนะฮะเพราะว่าไม่งั้นชาติบ้านเมืองจะอยู่ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป มองไกลๆนะฮะ เอาเป็นแบบอย่างได้นะครับผมว่าทั้งโลกเนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยแล้วฮะทุกๆอย่างความมีน้ำใจนะฮะ คุณขอโทษนะพระอาจารย์ที่เขาบอกประชาธิปไตยเนี่ย ผมว่าในโลกเนี่ยไม่มีที่ไหนจะประชาธิปไตยเท่าเมืองไทยแล้ว
อืม
ดีที่สุดแล้วครับ อะไรก็กินอยู่ แล้วก็การใช้ ความเป็นส่วนตัวความเป็นส่วนรวม
อืม
มันไม่มีแล้วครับอาจารย์ที่อื่นเขาก็ทำไม่ได้อย่างนี้แล้วครับเราก็เลยต้องออกมาสู้ไม่งั้นก็จะเป็นเผด็จการเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องสู้ครับอาจารย์
สาธุนะ